ความยากจนนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายประเทศทั่วโลกพยายามจะแก้ไขมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าจีนสามารถนำพาประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน หลุดพ้นจากความยากจนขั้นรุนแรงได้ภายในเวลาแค่ เจ็ด ปี จนได้รับคำชื่นชมจากคนทั่วโลก จีนทำเรื่องนี้สำเร็จได้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบกันในงานเสวนา ถอดรหัสความสำเร็จการแก้ปัญหาความยากจนของจีน ซึ่งในงานวันนี้นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านจีนหลายท่าน มาร่วมเสวนา และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ความยากจนเป็นต้นกำเนิดของปัญหาหลายอย่างบนโลกใบนี้ จีนก็เป็นประเทศหนึ่งที่ประสบปัญหาความยากจนขั้นรุนแรง แม้จะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในโลก และคนจีนในเมืองใหญ่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คนในชนบทยังคงอยู่ในภาวะแร้นแค้น สภาพความเป็นอยู่แตกต่างจากคนในเมืองราวฟ้ากับดิน
会议认为，
จนรัฐบาลหันมาเอาจริงกับการประกาศสงครามต่อสู้กับความยากจน
今年是新中国历史上极不平凡的一年。面对。
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาความยากจนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้นตอของปัญหามีความซับซ้อนและฝังรากลึก
ก็อยากจนไม่ใช่ยาก
ซึ่งพลเอกสุรสิทธิ์ถนัดทาง
เพราะฉะนั้นความท้าทายตรงนี้คืออยู่ที่พลังปัญญา
ประธานศูนย์วิจัยหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางไทยจีน บอกว่าหากไม่เข้าใจถึงต้นตอของปัญหา
ในการที่รัฐบาลจะช่วยเข้าไปให้การสนับสนุน
ก็ไม่มีทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้
ตรงจุด ยิ่งท้าทายมาก เพราะแต่ละจุดมีความแตกต่างกันในเรื่องของปัญหาความยากจนว่าเป็นยากจนสัมพัทธ์หรือเป็นยากจนสมบูรณ์ ถ้าเป็นยากจนสมบูรณ์จะแก้ง่าย เพราะเราสามารถที่จะเข้าไปดูว่าขาดทักษะหรือขาดอะไรนะครับ ถ้าขาดทักษะขาดสิ่งอุปกรณ์อย่างเงี้ยทางรัฐบาลก็สามารถที่จะให้ได้ทุกประเทศ แต่ถ้าความยากจนสัมพัทธ์คือไม่เข้าใจว่าตัวเองขาดอะไรจริงๆ ก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าใช้ศักยภาพไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่ไปเจาะได้ว่าพื้นที่ตรงนี้ยากจนสัมผัสหรือพื้นที่นี้ยากจนจะเป็นเรื่องยากมากที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้
เคล็ดลับที่ทำให้จีนทำสำเร็จก็คือ ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบตรงจุด โดยนโยบายต่างๆจะต้องถูกปรับให้เข้ากับสภาพของแต่ละชุมชน ต้องค้นหาสาเหตุของความยากจนที่มีความแตกต่างกันในรายบุคคลและครอบครัว มาตรการที่ใช้ในแต่ละครอบครัวจะต้องตรงจุด เพื่อให้การใช้เงินในแต่ละโครงการมีประสิทธิภาพสูงที่สุด เช่น บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องการศึกษา ก็ต้องเข้าไปสร้างโรงเรียน บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องอยู่ห่างไกล ก็ต้องเข้าไปสร้างถนนหนทาง โดยมีเป้าหมายสร้างความสบายใจให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องและเสื้อผ้า และมีหลักประกันในชีวิตด้านการศึกษา การรักษาพยาบาล และบ้านพักที่ปลอดภัย ส่วนรายได้ของประชาชนในพื้นที่ยากจน
规模的环境下下，我们就为驻村工作队将继续留在巴古村，实施乡村振兴战略，做到摘帽不摘帽子，进一步夯实村级产业。
ก็จะต้องไม่น้อยกว่าอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยของประเทศ เพื่อให้รัฐบาลเข้าใจปัญหาความยากจนของประชาชนในทุกพื้นที่แบบถึงแก่น จีนส่งคณะทำงานพิเศษ
我当时在想，
สองแสนห้าหมื่นห้าพันคน
小家园是在我们这个金沙江上建起的话，它起来
และข้าราชการอีกสองล้านเก้าแสนคน
它填填吃盐的时候呢，
ไปทำงานประจำเป็นเวลา
填那个公路工程专业。
หนึ่งถึงสามปี ตามหมู่บ้านยากจนทั่วประเทศ ทำให้รัฐบาลรู้ถึงความต้องการในแต่ละครัวเรือน วางแผนและประสานการช่วยเหลือได้ตรงจุด จีนได้ระดมงบประมาณผ่านกองทุนพิเศษเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านหยวน เพื่อใช้ในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกว่า หนึ่งพันหกร้อย โครงการ เช่นโครงการย้ายถิ่นฐาน สินเชื่อไมโครเครดิต และเงินกู้เพื่อแก้ไขความยากจน นอกจากนี้รัฐบาลกลางยังได้รับความร่วมมือจากมณฑลที่เศรษฐกิจแข็งแรง สามร้อยสี่สิบสอง แห่งในภาคตะวันออก ยื่นมือให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจต่ออำเภอยากจน ห้าร้อยเจ็ดสิบ แห่งในภาคตะวันตก มีบริษัทเอกชนอีก สี่หมื่นหกพันสองร้อย แห่ง ยื่นมือให้ความช่วยเหลือหมู่บ้านยากจน ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แห่ง ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาความยากจนของจีน เป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย หยางซิน อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เปิดเผยว่าการแก้ไขปัญหาความยากจน ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและทุ่มเทจากทุกภาคส่วน เพราะเป็นการต่อสู้ที่ใช้เวลานาน และต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่าง
ตัวผมเองคิดว่าที่สำคัญที่สุดก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ต้องแก้ไขปัญหายากจนมาตลอด ไม่ใช่เฉพาะหนึ่งปีสองปีเท่านั้นเอง อาจจะใช้เวลานานกว่าหลายชั่วคนด้วยนะครับ อันที่สองก็คือต้องมีการความทุ่มเท การลงทุนจากรัฐบาลสำคัญ แต่ก็ความช่วยเหลือความร่วมเป็นหุ้นส่วนจากภาคเอกชน จากหน่วยงานต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ตามประสบการณ์ของจีน อันที่สามก็คือความมุ่งยำหรือจีนเรียกว่าเป็นนโยบายการแก้ไขปัญหายากจนอย่างตรงจุด เราต้องรู้ว่าหมู่บ้านหนึ่งอำเภอหนึ่งเขามีปัญหายากจนเพราะอะไร เราถึงจะรู้ว่าควรจะช่วยเขาอย่างไรนะครับ
ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ จีนได้ประกาศว่าทุกอำเภอของจีน และประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน หลุดพ้นจากความยากจนขั้นรุนแรงเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม สังคมจีนยังคงมีความเหลื่อมล้ำด้านโอกาสและคุณภาพชีวิตอยู่มาก ระหว่างคนเมืองและคนชนบท ซึ่งเป้าหมายต่อไปของจีน คือการสร้างสังคมแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนโดยรวมมีความมั่งคั่งและร่ำรวยทั่วหน้า ความยากจนและความเหลื่อมล้ำก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่อุปทูตจีนมองว่าไทยยังมีพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่พร้อมกว่าจีน ในเรื่องความอุดมสมบูรณ์และปัจจัยด้านเศรษฐกิจ หากรัฐบาลมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องความยากจนให้หมดไปจากประเทศไทยได้เหมือนกัน